อยากเริ่มต้นออนไลน์ แต่กลัวคนอื่นนินทา หลายคนกำลังเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะครูซ่าจะปลดล็อกให้คุณจากคลิปคลิปนี้เลยค่ะ การที่เรากลัวเพื่อนนินทา หมายความว่าคุณกำลังโฟกัสคนที่เขาไม่ได้ชอบคุณ ไม่ได้รักคุณ และเขาก็เกลียดคุณด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเขาไม่ได้ชอบคุณ ต่อให้คุณทำดี เขาก็นินทาคุณค่ะ ต่อให้คุณทำไม่ดี เขาก็นินทาคุณอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ถ้าเขาไม่ชอบคุณ เขาก็นินทาคุณค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณรู้เลยว่า คุณโฟกัสคนที่เขารักคุณ เพื่อนแท้ของคุณจะเป็นยังไงรู้ไหมคะ คุณจะรู้เลยว่าการขายครั้งนี้หรือการเริ่มต้นออนไลน์ครั้งนี้ จะมีคนพร้อมเป็นกำลังใจให้คุณ พร้อมสนับสนุนคุณค่ะ เพราะว่าลองนึกดูนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนแท้ของคุณขายของ ต่อให้คุณไม่อุดหนุนเขา คุณก็เป็นกำลังใจให้เขาใช่ไหมคะ ครูซ่าก็เป็นคนนั้น อย่างน้อยค่ะ การกดไลค์กดคอมเมนต์ก็หมายความว่า เฮ้ย เราเป็นกำลังใจให้เธอนะ ถ้าวันนี้คุณเจอเพื่อนในขณะที่คุณกำลังขายของออนไลน์ และเขายังอยู่คุณในวันนี้ เขาเป็นเพื่อนแท้ของคุณนะคะ ตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต เพื่อเหลือพื้นที่คนที่ใช่ในชีวิตนะคะ ด้วยรักครูซ่าค่ะ